สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้าวันเสาร์ที่สดใส สาวติ๊กพามารู้จักผักอีกหนึ่งชนิด หน้าตาแปลก
มันแม่นเป็นขี้ตมลงไปบ่บ่าวเคน
จัก นี่
บ้านสาวติ๊กเอิ้นผักบีเอี่ยน
โอ้ เป็นป่าอยู่ ผักบีเอี่ยน
เห็นไหม ขี้ตมลึกบ่ แม่นลงไปเพียงหน้าขาวบ่ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาพี่ เอาพี่
ทางไหน สาวติ๊กทางไหน อันนี้ทางนี้ นี่พี่น้อง
นี่
หน้าตา ขอเบิ่งชัดๆ หน่อย
นี่จ้ะ พี่น้องเคยกินบ่
ดีปลาไหลหรือดีเอี่ยน แม่นหมะ
แม่น มันมักเกิดตามทุ่งนา ตามห้วย ตามคลอง สาวติ๊กจะพาไปทำเมนูซุป เก็บก่อนเด้อ
บรรยากาศยามเช้านะ ผักเต็มไปหมดเลย มันมาเกิดในน้ำปะ
นี่จ้ะ ขมเด้อ ต้องเอาไปต้มก่อน
ตามชื่อเพิ่นเลยเนาะ ดีปลาไหลหรือดีเอี่ยน
เอาบ่หลายดอก เอาจักกำนี่ล่ะ
ยามเช้านี่คิดฮอดหยังพี่น้อง เช้าเสาร์อาทิตย์คิดฮอดหยังสาวติ๊ก เสาร์อาทิตย์จะคิดฮอดหยัง บ่าวเคนละคิดฮอดพุ้นแหละ เจ้าขุนทองพุ้นแหละ ยังน้อย เสาร์อาทิตย์เลย พาตื่นแต่เช้าเลย มาเบิ่งเจ้าขุนทอง อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินหมดแล้ว เช้ามาเลย
ทันเนาะ
โอ้ จบเจ้าขุนทองก็ไปพุ้นเลย เกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแล้วบัดนี้
เนาะ
จบเกาะเพชรก็ไปพุ้นแล้วบัดนี้
นี่หยัง
ดูการ์ตูนช่อง 9 แล้วบัดนี้
เซเลอร์มูน
โดเรมอน เซเลอร์มูนแล้วบัดนี้ ดราก้อนบอลนั่นแหละ
นี่ ยอด พอแหละ ไปจ้ะ
ยอดงามๆ ทั้งนั้นเลย
นี่พี่น้อง
ดีปลาไหลหรือ
เคยบ่ ดีปลาช่อน พี่น้องเคยกินบ่ เบิ่งคักๆ นี่
ใบเพิ่น ลำต้นเพิ่น
ไป เมื่อพาพี่น้องทำเมนูบัดนี้
โอ้ โอ้ ดงอยู่ ไป
พี่น้องจ้ากลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้าสติ๊กเอาไปล้าง เอาขี้ตมขี้โคลนออกเนาะเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบแต่เพราะว่าตอนที่ถ่ายตอนเก็บพี่น้องอาจจะเบิ่งบ่ชัดจ้ะนี่ลักษณะของลำต้น ใบ นี่ใบเป็นแบบนี้ ลำต้น เป็นข้อๆนี่จ้ะเป็นข้อๆเป็นป่องๆลำต้นตันๆเด้อจ้ะนี่เป็นตันๆลักษณะเป็นใสๆบ้านพี่น้องอาจจะเคยเห็นแต่บางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะจากผักชนิดนี้ค่ะ แต่บางคนก็อาจจะเคยกินนี่บ้านสติ๊กเอิ้นผักบีเอียนหรือ ดีปลาไหลเนาะนี่ ลักษณะของลำต้นเพิ่นใบเพิ่นเบิ่งชัดๆเด้อจ้ะนี่ แต่ละที่อาจสิเอิ้นบ่คือกันจ้ะ มันบ่แม่นผักแพรวเด้อพี่น้องนี่ผักแพรวผักแพรวจะเป็นแบบนี้เนาะนี่ บ่คือกัน
ต่างกัน
แต่บ่าวเคนเอาไป search หาค่ะมันขึ้นผักแพรวพี่น้อง
<laughs>
เอาไป search หาว่า
อยากรู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าหยัง
นั่นแหละนี่แต่มันขึ้นนะมันขึ้นว่าเป็นผักแพรวผักแพรวมันเป็นแบบนี้นี่นี่ข้อน้อยๆแบบนี้เนาะ
น้อยๆ
อันนี้ค่ะมันบ่มี
แข็งๆ
อันนี้มันบ่มีกลิ่นจ้ะรสชาติขมแต่บ่ขมมากจ้ะเดี๋ยวสาวติ๊กจะเอาไปทำเมนู ซุป ก่อนที่จะซุปนี่ก็เอาไปต้ม น้ำทิ้งหนึ่งน้ำก่อนจ้ะเพื่อลดความขมเนาะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวสาวติ๊กจะเอาไปต้ม ทิ้งน้ำหนึ่งน้ำเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปจ้า มาพี่น้องระหว่างรอ ต้มผักบีเอี่ยนให้จืดเนาะสาวติ๊กก็มาซอยเห็ดกระด้างรอจ้ะ สาวติ๊กจะเอาไปต้มใส่น้ำกันจ้ะ เห็ดกระด้างหรือ เห็ดบดที่แก่แล้วนะบ้านเฮาสิรู้จ้ะ เห็ดกระด้างเอาไปซุปใส่น้ำกันจ้ะ เอาไปต้มใส่น้ำกันเลยนี่ นี่ดอกจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่
แช่น้ำเนาะ
แช่น้ำไว้หนึ่งคืนตั้งแต่เมื่อคืน
ซีนช้างเขาเอิ้นครับ
<laughs> เนาะ ต้องบอกเคนคือรู้อ่ะ โอ้อีสานแท้ยังบ่ฮู้จักได้นี่ว่าซีนสร้าง
ซีนช้างเพราะว่าเราซื้อมามันจะเป็นดอกที่เขาแห้งๆเนาะ
แห้งๆ
บัดเราสิกินเราก็มาแช่น้ำเอา
แต่ก็ซอยเป็นเส้นๆเล็กๆแบบนี้จ้ะแล้วก็เอาไปต้ม ต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้าสาวติ๊กต้มผสมกันเลยเด้อจ้ะ หนึ่งน้ำคราวนี้เราก็มาตำจ้ะเอาลงครกเลย สาวติ๊กสิตำใส่กับปลาทูเด้อจ้ะ ปลาทูเค็ง นี่ ย่างเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาสาวติ๊กจะตำ เข้ากันเลย ตำเข้ากันได้ที่เรียบร้อยแล้ว เอามาปรุงเครื่องกันจ้าบัดนี้ เครื่องของเราก็จะมีพริกขั่ว เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเด้อจ้ะ จวดจาดไปเลย ก็ข้าวคั่ว ซุปต้องมีข้าวคั่ว ตามด้วยผงชูรสหรือแป้งนัว ตามด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย ต้นหอมผักชี ตำเครื่องทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบจ้า จะเป็นสีออกเขียวๆดำๆเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม เพราะว่าดอกเห็ดนำ
น้ำของผักบีเอี่ยนนี่มันจะออกสี
เข้มๆเนาะ
เข้มๆ เขียวหน่อยนึงอะนะบ่าวเคน เขียวแนวใดล่ะ
เขียวอ่ำๆ
แม่นๆๆ เขียวอ่ำๆมาแหละ
เขียวเข้มๆ
นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบจ้ะ นี่เป็นอันว่าเรียบร้อย เมนูซุปผักบีเอี่ยน บ้านสาวติ๊กเอิ้น นี่จ้ะ ไปพี่น้อง บัดนี้จัดจานมาแซ่บๆนำกันจ้า
นี่ครับเมนูของเรา แล้วก็นี่ หมกปลากดหิน
หมกหม้อปลากดหิน ซุปผักบีเอี่ยนกับเห็ดกระด้างเนาะจ้า
แซ่บนำกันครับ มาพี่น้อง ลุย
มีความขมนิดๆ นี่
นิด
ขมนิดๆนะ แซ่บนัวอำลำ หมกปลา
มันดอกเห็ด
โอ้ ฮ้อนๆๆๆ อยากมุมปิโตก็ฮ้อน
ฮ้อน
เป็นเห็ดกระด้างสำหรับบัดนี้
บ่าวเคนเชื่อว่าพี่น้องหลายคนอาจสิเห็นอยู่ แต่อาจจะบ่เคยกิน ผักนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็อาจหลายพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกัน
แม่นจ้ะ เอิ้นบ่คือกันแน่นอน
เอิ้นบ่คือกันแน่นอน
เด็กน้อยรุ่นใหม่กินบ่เป็น บ่รู้ว่ากินได้ ต้อง 30 ขึ้น สาวติ๊กว่าจั่งกินเป็น
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บ
ขมอำลำเนาะ
ขมอำลำ
นอกเหนือจากซุป เอาไปต้มกินกับแจ่วก็ได้จ้ะกินกับแจ่วกับลาบก็ได้ก็จะมีความขมๆต้มแล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำหรือไม่งั้นก็พักใส่ตะแกรงอย่างให้มันสะเด็ดน้ำมาจ้ะ
ขมอำลำหมายความว่าขมพอดี นะอำลำ
อำลำ
ขมพอดีพอดีแบบนี้
เกิดตาม ทุ่งนาเกิดตามห้วยแบบนี้
มีน้ำจะลอกจะแลก
หรือบางทีบ้านสติ๊กก็เกิดตามปะตามบะตามโดนตามโคกที่มีน้ำมาจ้ะ
อืม
บ่าวเคนบ้านบ่าวเคนต้องมีสติ๊กว่า
อืม
เพราะว่า บ้านบ่าวเคนแถวอ่างทองนี่มันจะเป็นน้ำเนาะ พื้นที่ส่วนมากจะทำนา
หนองจะล็อก หนองจะล็อกจะแลก มันติดแม่น้ำนั่น ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
บ่ได้จะล็อกจะเล็กแหละ ทุ่งนา
เอิงเลอ <laughs>
บักกว้างสุดลูกหูลูกตาแหละ มีอยู่ ตัวอำเภอกระจอกเดียวค่ะ ที่เป็นตัวจังหวัดเนาะ ที่เหลือก็ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเด้เนาะบ้านบ่าวเคน
ทำ สวนทำไร่
ทำนาเบิดปี นาปัง
ใช่ยุคสมัยใหม่ทำงานหมดละ
เนาะ
ใช่ว่าพี่น้อง อีกหนึ่งเมนูอีก ผักชนิดหนึ่งที่อยากนำเสนอเนาะ
แม่ พี่น้องหลายคนเคยกินก็อย่าลืมรสชาติไปแล้ว
<laughs> น่าจะนานแล้วแหละ
บ่าวเคนนี้ครั้งที่สองบ่
ครั้งที่สอง อืมสุดยอด
แซ่บ
เมนูเพื่อสุขภาพ
ต้องมีประโยชน์เนาะ
ผักใบเขียว
คำว่าผักต้องมีประโยชน์ เชิดหาแล้วบ่เจอ
<laughs>
จักสิพิมพ์คำว่าอย่างจังเจอเนาะสติ๊กพิมพ์คำว่าบีเอียนดีปลาไหลบ่มี
ไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ อีกชนิดหนึ่ง
อืม
ปลากดหินก็แซ่บขนาดเด้
แซ่บ แต่แบบ
แซ่บ
มัน
พี่น้องคนใต้เพิ่นเอาเป็นหยังแกง กะทิแกงพริก
แกงพริก ไข่เบลล่า แกงส้ม พี่น้องคอมเมนต์มาบอกให้ ถ้าบ่มุกโมแกงใส่น้ำไม่ส้ม
แกงใส่หน่อไม้ส้มเข้ากันครับ
แม่น เอ๊ะ แมงหยัง
แมงที่มันเจาะไม้ไผ่เนี่ย แมงหยังแมงใหญ่แมงหยัง
แมงใหญ่
แมงใหญ่
แมงใหญ่เหมือนตัวต่อพี่น้องมันชอบเจาะแต่บ่แม่นแมงภู่เด้เนาะ
มัน
มันเป็นเหมือนตัวต่อตัวแตนค่ะมันเป็นเจาะไปทำรังอยู่ใน
เจาะไม้
ไม้ไผ่น้ำโกนไม้ไผ่แบบนี้
ถ้าไม่งั้นเพิ่นก็สิเอาดินมาเอ็ดเป็นก้อนๆเนาะ
แม่นแมงใหญ่บ้านสติเอิ้นแมงใหญ่
แมงใหญ่
อันนะ
ครับผมสุดยอด
แซ่บ
อีกเมนูหนึ่งจากธรรมชาติครับ
ที่อยากนำเสนอพี่น้องอยากให้พี่น้อง
เช้าวันนี้ <laughs>
ได้รู้จักผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้จ้ะ
กินได้เอามาซุปเอามา
บางคนก็อาจยังบ่รู้เนาะ
ใช่เอามาต้มกินเป็นผักกับแกล้มก็ได้เนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แซ่บต่อ